สวยถูกประหยัดและดีมีอยู่จริงค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพเกินราคาแน่นอนกับ Nissan Almera ตัว ES ปี 2012 มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ 199,000 บาท ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้เกินนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 4,000 บวกลบไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ หน้าของเขานะคะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวเทอร์โบนะคะ ด้านหน้าของเขากระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้โครเมียมคาดกับสีดำนะคะ สีดำตัดกับโครเมียมบอกเลยว่าดูดีมากนะคะอ่ะในส่วนของไฟนะคะอันนี้ไฟดวงใหญ่มาก ไฟเดิมจากศูนย์จากโรงงานไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 15 นะรถพร้อมใช้งานมากๆลูกค้าออกไปคันนี้คือใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะเขามีตรงแก้มข้างมาให้นะ กระจกนะคะ สีดำสีเดียวกันกับสีตัวรถกันสาดเดิมๆจากศูนย์นะคะ ของ Almera ขอบยางยังแน่นอยู่เลยนะคะ ประตูจับนะคะอันนี้ก็ทั้ง 4 มุมเลยนะ ก็เป็นในส่วนของโครเมียมมานะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไฟดวงใหญ่ ไฟดวงเดิม โลโก้อยู่ครบเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนเนาะตัวเปิดของเขาก็จะเป็นในส่วนของกุญแจนะคะ ด้านหลังของเขานะแผ่นถาดรองของ Almera เองเลยนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงมีครบนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยด้านในกันบ้างดีกว่านะว่าเรียบร้อยดูดีแค่ไหนไปดูกันครับปะคันนี้นะคะ เราดูมาในส่วนคอนโซลด้านหน้าก่อนดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาดีไซน์มาแบบว่า ลูกเล่นของเขาเนาะก็จะมีคลื่นมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์สี่มุมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์กลมนะคะ ตรงนี้ก็ ปรับช่องแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญได้มาเป็นแบบจอ touch screen ด้วยนะคะอันนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะ ในส่วนของแอร์ต่างๆนะคะ ไอคอนยังไม่มีหลุดไม่มีถลอกเลยนะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เบาะผ้านะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเรียบร้อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือไม่มีฉีกไม่มีขาดแล้วก็ไม่เก่าด้วยนี่รถยังไม่โทรมเลยนะคะ ขนาดเป็นรถปี 12 เดี๋ยวพาไปดูความเรียบร้อยด้านหลังบ้างดีกว่าป่ะเดี๋ยวไปดูกัน ใครที่หารถไว้เป็นรถสำรองรถเสริมหรือว่ารถหลักนะคะ ไปครอบครัวนี่ก็คือนั่งสบายเลยนะ เบาะไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ ด้านบนนี่ขนาดเรายังไม่ได้เก็บเลยนะ ก็อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูเองดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะหาว่าโกหก ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ ตอนนี้โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 700 คันแล้วลองเข้ามาดูค่ะ ยังไงได้รถกลับบ้านแน่นอน บ๊ายบาย